สวัสดีครับ วันนี้เซลล์ต๊อปนะครับ มีส่งมอบรถหนึ่งท่านนะครับ เป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะครับว่าลูกค้ารับรถอะไรรุ่นชื่ออะไรนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อ่า เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไร
อ่าชื่อสดใสคำหอมครับผม
อ่า วันนี้รับรถรุ่นอะไรครับ
เป็นตัว Highlander หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ
อ่าตัวเกียร์ออโต้นะครับสีบรอนซ์เงินนะ
ครับ เกียร์ออโต้ใช่ ครับ
อ่า คันนี้สัญญาผ่านง่ายไหมครับพี่
อ๋อง่ายมากเลยครับ
ครับผม ของแต่งกับส่วนลดที่ได้ไปถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับก็ให้ครบครับก็ให้
ครับผม
ครบนะครับ
เดี๋ยวฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อ ISUZU นะครับ ว่าให้มาซื้อที่ไหนกับเซลล์ชื่ออะไร
ก็เดี๋ยวฝากถึงเพื่อนๆแล้วก็เอ่อคนที่สนใจที่จะออกรถ ISUZU นะครับอ่ามาติดต่อกับเซลล์ต๊อปได้เลยนะครับที่ ISUZU ชอแสงมงคลนะครับก็
อยุธยาสายเอเชีย
ใช่ครับผมก็เงื่อนไขก็ผ่านง่ายนะครับก็ของแถมครบถูกใจรับรองก็ได้ถูกใจแน่นอนนะครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวขอตัวส่งมอบรถต่อนะครับ สวัสดีครับ